ก่อนอื่นต้องขอบคุณแพ็คลิมนะครับที่ เชิญผมมาร่วมโปรแกรมสิ่งที่โลกเปลี่ยนเนี่ยแล้วภาคธุรกิจที่กำลังหัวฟูนะฮะใช้คำว่าหัวฟูกันอยู่ทุกวันนี้ก็กำลังพบกับความท้าทายที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเราก็มองว่าเออตรงนี้ก็น่าจะมีประโยชน์เนาะที่มาเล่าให้ทีมโรงเรียนฟังบ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายปลายทางเนี่ยพออยู่ภาคการศึกษากันยี่สิบกว่าปีเศษๆเนี่ยก็เข้ามาสู่ภาคธุรกิจซึ่งจะอยู่กันอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มมีชีวิตอยู่ในในอาชีพที่มีคนบอกว่าจะเปลี่ยนกัน เจ็ดแปด ครั้ง แล้ว สิ่งที่เราพูดถึงอาชีพในวันนี้ จะมีหลายๆอาชีพที่ยังไม่เกิดในวันนี้แต่จะเกิดในสิบปียี่สิบปีข้างหน้าอีกหลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวก็เป็นเป็นเป็นคนทำงานธรรมดาแล้วก็ได้รับโอกาส ขึ้นขยับไปเป็นผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นประธานสมาคมสหกิจศึกษาโลกก็เลยยืนยันว่าเราทำภาคการศึกษาเนี่ยมายี่สิบกว่าปี นะครับโดยส่วนใหญ่จะใช้เวลากับ อุดมศึกษาและก็อาชีวะเยอะมากๆนะครับ ในขณะเดียวกันก็รับบทบาทเป็น ประธานสมาคมของกลุ่มบริษัทนายจ้างอิเล็กทรอนิกส์ ผมว่าหลายๆคนตอนนี้คุ้นเคยกับ เอส ดี จี ของ ยู เอ็น เนาะความท้าทายของมันก็คือ ไม่ใช่เพียงแค่การปรับปรุงพัฒนา แต่ทำอย่างไรจะให้มีความยั่งยืน ผมว่าประโยคนี้มีความสำคัญแล้วเขาก็จำแนกออกมาเป็นสิบเจ็ดเรื่องราวแล้วถ้าทุกคนมองไปเร็วๆทั้งสิบเจ็ดตัวเนี่ยจริงๆแล้วประเทศไทยกับคนไทย พร้อม ในเรื่องของการที่จะพัฒนาอย่างยั่งยืน เหตุผลที่ผมดึงคำว่า global citizen เข้ามาเราเชื่อว่าความเป็น global citizen เนี่ย จะทำให้เกิด high value ทำให้เกิด high productivity แล้วก็จะทำให้ประเทศเนี่ยมั่งคั่งขึ้นลดความเหลื่อมล้ำลงใช้คนเท่าเดิมทำงานได้มากขึ้นแล้วคนที่อายุเกินหกสิบไปแล้วที่ยังอยากจะทำงานเราก็ต้องมาคิดว่าจะเติมสมรรถนะอะไรใหม่ๆให้กับคนเหล่านั้น เพื่อที่เขาจะย้อนกลับไปทำงานในสิ่งที่เขาอยากจะทำตอนนี้ภาคธุรกิจปั่นป่วนมากโควิดมามีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายมีสงคราม cost of operation cost of logistics สิ่งเหล่านี้มันทำให้ business เนี่ยได้รับความท้าทาย Korn Ferry เขาบอกว่า business ทั่วโลกกำลัง crashing down จำเป็นที่ธุรกิจจะต้องเปลี่ยน new game changer new business model คนที่มีอยู่ในภาคธุรกิจจำเป็นต้องมา reskill up skill เหตุผลที่ต้อง reskill up skill ก็เพราะว่าวันนี้โจทย์ที่ยากขึ้นเนี่ยถ้าใช้ skill เก่าทำไม่ได้ครับใน skill ที่มีอยู่เนี่ย incapable to deliver business challenge แล้ววันนี้คนทำงานเนี่ย Stressful ความเครียดสูงขึ้น อันนี้คือความน่ากลัวอีกอันหนึ่ง เราต้องการ new set ของ people เราอยากจะเห็นเด็กที่มีความพร้อมเกี่ยวกับ life skill career skill และ leadership skill มาก ในภาค education ทั้งหมดตั้งแต่เล็กจนโตหนึ่งเราอาจจะสอนโดยใช้ สี่จุดศูนย์ เนี่ยเป็นตัว base เราต้องให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ว่ามันคืออะไร แล้วทำไมมันถึงมีความสำคัญ แล้วจะใช้มันอย่างไร จะใช้เมื่อไหร่ คุณจะรู้จักเอาเทคโนโลยีเนี่ยไปสร้าง Impact กับชีวิตคุณ กับ career คุณกับธุรกิจคุณ ทีเนี้ยเราจะต้องเตรียมตัวเขา ให้เขามี skill set ที่พร้อมที่จะ flexible for change นี่ก็คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ ธุรกิจได้รับผลกระทบอย่างไรกับความเปลี่ยนแปลง แล้วมันสะท้อนเข้ามาสู่ในภาค education เพราะ education จะเตรียมคนเพื่อไปป้อนธุรกิจ เพื่อไปป้อน career หรือแม้กระทั่งคนเหล่านั้นจะไปทำธุรกิจของตัวเอง เราเชื่อเหลือเกินว่านี่คือ common platform ที่เราอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงใน education